สวัสดีครับ พี่หมีรีวิวไพ่นะครับ วันนี้เป็นชุดที่ สี่สิบ แล้วนะครับ งานป้ายยายังคงมีกันต่อเนื่องกันไปนะครับ โอ้ป้ายขนาดเหลือเกินนะครับ ยังไงวันนี้เอาชุดเป็น Oracle ก่อนละกันนะครับ ผลงานของอีกศิลปินท่านหนึ่งเนี่ยที่ชื่นชอบนะ Ciro Marchetti นะครับผมเขาจะออกมาในแนวแบบว่าเวนิสเวนิสดูแบบเป็นงานหน้ากากหน้ากากนิดนึงนะครับ งานของเขาเยอะนะ เยอะกว่านี้อีกนะ เมื่อวานได้เข้าไปลองหาดูละ โอ้โห มีแบบพวกชุด encore ด้วย มีชุดแบบ special mini set ด้วยนะครับ ราคาก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะครับ แล้วก็ต้องสั่งซื้อจากทางเมืองนอก เพราะว่าเท่าที่เรามีเนี่ย เราก็ส่วนใหญ่เราก็จะซื้อจากเอเชีย แล้วก็คิโนะในบ้านเราที่เป็นสองเจ้าดัง ถูกไหมครับ อย่างอันเนี้ยเขาก็จะเป็นของเอเชียนะครับผมก็คิโนะก็น่าจะมีแหละ Legacy of the Divine Tarot นะครับ อันนี้ได้มาตั้งแต่ปี ห้าแปด แล้วนะยังไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ คือสไตล์งานของเขาจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะครับ นี่ก็เป็น Ciro Marchetti นะครับ Tarot of the Dream นะครับ อันนี้ก็รูปแบบของเขานะ คือใครชอบสไตล์งานบางทีเนี่ยสไตล์งานของแต่ละคนเนี่ยมันบ่งบอกให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าคนนี้สไตล์แบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมานำเสนออันนี้กันครับ Oracle of the Vision นะครับผม The uh, by the Ciro Marchetti นะครับผมรูปแบบนะครับรูปกล่องนะครับแบบนี้เนาะอ่ะนะครับดูดูให้ดูกันทั่วถึงนะครับก็ของ ยู เอส Marshall ใช่ไหม ยู เอส Game อ่ะ ยู เอส Game ไม่ใช่ ยู เอส Marshall ยู เอส Game System นะครับผู้พิมพ์นะครับ แล้วก็อ่าได้มาปีไหนเอ่ยเนาะก็ปี ห้าเก้า นะครับ ปี ห้าเก้า เดือนมิถุนายนนะครับ ก็ยังเป็นของที่คือบางทีเนี่ยคุณจะเป็นคนที่แบบชอบสไตล์นู้นสไตล์นี้อย่างที่บอกพอคุณได้มาปุ๊บ คุณก็จะเริ่มแบบว่าโอ้ยชอบชอบนะสไตล์เวนิสเราเคยได้ไปเที่ยวอ่ะสมมุติอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บสะสมเขามานะครับ อย่างของเมื่อวานก็เป็นของบารอนเนสใช่ไหมที่ผมเรียกว่าคอเลตตี้นะครับผมเขาก็จะเป็นแบบสไตล์ฝันๆนิดนึงอ่ะถ้าเป็นแม่ดอลีนเขาก็จะเป็นสไตล์แบบ angel ซึ่งตอนนี้มันไม่มีดอแล้วเนาะอืมดอหายไปหมดละนะครับ เพราะว่านางเปลี่ยนศาสนาราคาก็ค่อนข้างแพง ไอ้ที่ไม่มีดอเนี่ยราคาอาจจะหกร้อยถ้ามีดอเนี่ยราคาอาจจะพันสองอะไรประมาณนี้นะครับ จะเพิ่มขึ้นนะครับ หรือบางชุดนี่เขาไปถึง หมื่นสองพัน แล้วนะ เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาแบบ rare ๆมาให้กันดูเลย เพราะว่าเพิ่งไปค้นเจอมาว่า เฮ้ย เราก็มี rare ด้วยเหมือนกันนะครับ เอาแบบที่ว่าป้ายยาและแบบว่าไม่มีทางที่จะแบบไปหากันได้นะครับ ก็จะได้แบบว่าสบายใจสบายกระเป๋ากันตอนนี้ดีไหม เพราะว่าเห็นบอกว่า โอ้โห ป้ายกันแบบหนักมากห้องนี้เนาะ อืม อ่ะ ของอันนี้ Oracle of the Vision นะครับ by Ciro Marchetti นะครับผม รูปแบบของเขาคือง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเป็นเอ่ออะไรที่แบบให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ เนี่ย booklet ของเขาก็จะคือแบบมีคำอธิบายนะครับ มีเรื่องราวนะครับ อะไรอย่างเงี้ยคืออ่านเพลินนะครับ รูปแบบคืออันเนี้ยง่าย เป็นอีกอันนึงนะสำหรับใครที่แบบเริ่มต้นง่ายนะครับ ใช้รูปในการประกอบในการที่จะตอบคำถาม แล้วก็ออกมาในในสไตล์ของ Healing นิดหน่อยนะครับ ไม่ จะแบบอย่างของเมื่อวานเนี่ย Quality เนี่ยเขาจะออกมาใน Healing ตลอดนะครับ แต่อันเนี้ยมันจะออกมาในแนวที่แบบว่ามีการแบบ ทัก มีการแบบตักเตือนอาอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ คือไม่ใช่สายแบบที่แบบว่าดูโลกสวยตลอดเวลา มีเป็นสายที่แบบว่ามองแบบว่าเฮ้ยโลกมันคือ balancing นะครับ มีทั้งบวกและมีทั้งลบอะไรประมาณนี้นะครับไพ่ชุดนี้นะครับอยู่ที่กี่ใบเอ่ยจำได้ไหมอืมเดี๋ยวก็ดูกันไปดูกันไปละกันนะครับไพ่ชุดนี้ออกมาอยู่ที่ประมาณสักกี่ใบเอ่ย กี่ใบใครรู้บ้างเอ่ย <laughs> แหมมั่วกันไปมั่วกันมานะครับ มีการ์ดทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง โอ้ห้าสิบสอง ห้าสิบสองใบนะครับ ห้าสิบสองใบแล้วก็มีอินเตอร์นะครับ ดูจากนี้นะก็ขอขออภัยที่จำไม่ได้ เพราะว่าคือเยอะมากนะครับ มี ห้าสิบสอง ใบนะครับ แล้วก็มาจะเป็น นี่ด้วย มีอันนี้ด้วย interpretation นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ หน้าหลังไพ่อย่างที่บอกครับว่าใครชอบสไตล์เวนิสนะครับ งานจะออกมาแบบสไตล์หน้ากากนะครับ ชุดที่กำลังจะไปตกมาก็คืออังกอร์ อันนั้นรู้สึกจะแพงอยู่เหมือนกันเนาะแต่กำลังคิดอยู่เนาะไอ้ห้องนี้มันทำให้แบบว่าชีวิตปั่นป่วนมากนะครับผมเนาะด้านหลังครับอะดูความ ห้าสิบสอง ใบของเขานะครับ ดูมือก็โอเคอยู่ นะครับ ดูมือก็โอเคอยู่นะก็คือขนาดก็ใหญ่ปกตินะครับ ใหญ่ปกติขอบไพ่เป็นขอบไพ่ธรรมดา ไม่มีอะไรความหนานะครับ ความหนาก็ไม่ได้หนามากนะบางๆนะครับ ประมาณนี้มีน่าจะมีการหักงอได้แหละ ถ้าสมมุติว่าใช้บ่อยประมาณนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำขอบทำอะไรมาให้นะครับ แล้วก็เป็นเนี่ยครับพิมพ์ด้านๆธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะด้านหลังคือเป็นรูปแบบของหน้ากากเลยนะ คิดถึงงานเวนิสประมาณนี้นะครับ คิดถึงอิตาลีเนาะคิดถึงลุ่มน้ำ <laughs> นะครับ อืมอันนะ ประมาณนี้นะครับ พอเปิดออกมาข้างหน้านะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ ก็ นี่เลย นะครับ คือ ไม่มีคำบรรยายนะ เหมือนให้เราใช้จินตนาการไปเลยนะครับ ว่าใบที่ สิบหก เนาะใบที่ สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าในคู่มือเนี่ยเขาจะมีคำบรรยายนะครับ ในคู่มือเนี่ยเขาจะมีคำบรรยายว่าอ่าใบที่ สิบเจ็ด คืออะไร เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ คือการรีวิวไพ่ของผมอาจจะแปลกกว่าชาวบ้านนิดนึงเนาะให้เรารู้ว่า อืมมันมันต้องใช้ยังไงกับสิ่งที่เราได้มานะครับ มี balance equality นะครับ เห็นไหมครับใบที่ สิบเจ็ด ถ้าเราไม่รู้ความหมายของเขา เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่ไม่ได้มีคำเอ่อ keyword ใช่ไหมครับ บางทีเปิดเข้ามา เราลองใช้จินตนาการก่อน เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้ใส่หน้ากากแบบนี้ ยืนแบบนี้ แปลว่าอะไร กลัวล้มเหรอ เออ ลัคนาราศีอะไร ลัคนาตรงนี้คือเห็นไหมครับ ลัคนาราศีตุลนะครับ มีสัญลักษณ์ของราศีตุลอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็สามารถที่จะจินตนาการได้นะครับ เสร็จแล้วเราถ้าเราไม่รู้เราก็ลองเข้ามาดูในนี้ อ๋อ balance equality แน่นอนละนะครับ ก็คือการ balancing อ่ะใบที่ สิบแปดเมื่อกี้ ถ้าถามว่าใบที่ สิบแปด คืออะไร มันดูเหมือนกับผู้หญิงกำลังเดินไปยัง another world หรือว่ามันมีทางเลือกเหมือนกับไพ่เจ็ดถ้วย ใช่ไหมครับ ประมาณนี้เนาะเราก็ลองมาดูใบที่ สิบแปด ใบที่ สิบแปดอ่าไม่ใช่ สิบแปด สิเมื่อกี้ใบที่เท่าไหร่นะอ่าใบที่ สิบหกอ่าโอเค ใบที่ สิบหกอ่านะครับใบที่ สิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นเราลองดูใบที่ สิบหกเขาความหมายของเขาคืออะไรครับ นี่ครับ distance isolation perspective นะครับ มุมมอง ความไกล การแยกตัวออกมาอ่าแบบนี้เราก็สามารถจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะถ้าเราไม่รู้เนาะตามคำถามที่เขาถามเข้ามา เราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้อาจจะแบบมีทางเลือกให้เราไปขึ้นไปบนจักรวาลตรงนี้กำลัง isolation ภาพคือแบบสวยเนาะอย่างคนนี้นะชี้หน้าชี้ดาเอาเอาอะไรชี้ อย่าเอาอย่างอื่นชี้นะ อืมใช่ไหมนางไม่เอาอย่างอื่นชี้นางเอามือชี้นะครับ ประมาณนี้จะเห็นว่าเป็นงานหน้ากากเป็นส่วนใหญ่นะครับ ใบที่ ห้าสิบสองอ่ะถ้าคุณดูแบบเนี้ยคุณดูเว้ยหมายถึงอะไรมันอาจจะหมายถึง the world ได้ไหมอาจถึงการควบคุมการบังคับการ control ผู้หญิงคนนี้ดูมีอำนาจถูกไหมครับ ทีนี้เราก็เข้ามาดูในคู่มือ ถ้าเราคิดว่า เอ๊ะเราจะทำนายผิดไหม มันก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ใช้คู่มือประกอบไปนะครับ direction purpose objective taking the first step นะครับ ก็ประมาณที่เราพอดีผมอาจจะเคยใช้ไพ่แล้วผมอาจจะจำความหมายได้นะครับ ทีนี้ใครที่มามือใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ใช้ไพ่พวกนี้ เฮ้ยมันไม่มีอะไรที่แบบว่า keyword อยู่บนหน้าไพ่ไม่ได้บอกเราว่าเป็น protective เป็นอะไรเลยนะครับอ่าใบที่ ห้าสิบ อย่างเงี้ยพอคุณเห็นใบที่ ห้าสิบ เห็นนางเงือกเนาะโอ้โหอยู่ในแดนบาดาล แต่ว่าอยู่ในลูกกลมเออประมาณนี้คุณก็ต้องคิดว่านางขึ้นมาหายใจทำไม เป็นการบังคับได้ไหมคือแบบว่าอยู่ในอาณาจักรนางแต่นางถูกล้อมกรอบด้วยวงกลม เพราะนั้นไพ่มันจะทำให้เราคือไม่จำเป็นต้องอ่าน ไม่จำเป็นต้องมี keyword แต่มันตอบไปตาม เขาจะรักหนูไหม รักโดยการบังคับได้ไหมอ่า อย่างนี้ได้ไหมใช่ไหมคือมันดูเหมือนภาพมันเหมือนว่าจะขาดออกซิเจนหายใจอ่ะ ประมาณนี้เอาไปดูกันใบที่ ห้าสิบ เนาะถ้าคุณไม่แน่ใจคุณก็กลับมาเปิดอ่า Curiosity นะครับผม Comparison นะ Dissatisfaction นะครับ Satisfaction นั่นคือเรื่องของความไม่พึงพอใจละ เออ มันเป็นไปได้นะครับผม เพราะนั้นความอยากรู้อยากเห็นได้ไหม Curiosity นะครับ เพราะนั้นอยากรู้อยากเห็นก็เลย ขึ้นไปข้างบน อ่า แต่ขึ้นไปข้างบนก็มีความจำกัด มีความ limit ของ ความอยากรู้อยากเห็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ ไพ่แต่ละใบ มีความหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมอาจจะแบบว่าเอาเบอร์ให้ดูแล้วกันเนาะ อ่า วันนี้เบอร์ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาคุณดูคุณก็ต้อง สมมติว่าใครที่แบบถามคำถามเข้ามานะ ปกติผมก็จะจับไพ่ให้ทุกคนนะครับ ใครที่แบบเล่นช่องนี้ก็ได้ไพ่ทุกวันเนาะ ได้คำทำนายทุกวัน เพราะฉะนั้นวันนี้หน้าไพ่ไม่ได้บอกอะไร เพราะฉะนั้นสื่อสารด้วยหมายเลขละกัน ยี่สิบเจ็ด นะครับ สี่สิบสอง เห็นไหมครับ เขาจะออกมาเป็นสไตล์เวนิสเวนิสนิดหนึ่ง อันนี้มันก็ต้องเหมือนกับพวก balance พวกเหมือน Two of Wands เลยนะครับ ประมาณนี้นะ สี่สิบสอง นะครับ จำหมายเลขไว้นะครับ เนาะ ห้าสิบเอ็ด มีนาฬิกานะครับ ประมาณนี้นะครับ สามสิบสอง ไพ่ลื่นพอสมควรเห็นไหมครับ เมื่อกี้วางลงไป ห้าสิบสอง อ่า ตุ๊กตา น้องตุ๊กตาเคเดอร์นะครับผมนะ สามสิบห้า นะครับ ผมขานชื่อ แล้วเดี๋ยวคุณก็ลองเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าตัวเลขอาจจะเล็กนะครับ อ่า สิบเอ็ด นะครับผม เห็นไหมครับ ดูมันเป็นแนวเวนิสทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ สิบ นะครับ สิบสาม นะครับ สายลุงนะครับ ประมาณนี้ สี่สิบหก นะครับ เพราะว่ามันไม่มี keyword เนาะ ยี่สิบหก เพราะฉะนั้นเราใช้จินตนาการไพ่ชุดนี้ของเนี่ยต้องใช้จินตนาการในการอ่านเลยนะครับ แล้วอ่านตามคำถาม สามสิบ อ่า นะครับ เบอร์สอง อ่า นางนกกระสานะ ไปงาน carnival นะ เบอร์เจ็ดนะ ลิงถือลูกท้อนะ ลิงถือหัวกะโหลกนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาใบต่อไปนะ ถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความรักดีไหมอ่ะ เบอร์สิบสี่นะ ประมาณนี้ ความรักของคุณเหมือนม้าหมุน เห็นไหมก็เบอร์ที่ สามสิบสี่ นะครับ อันนี้ก็คือ สามสิบสี่ เป็นอะไรครับ เป็นม้าหมุน เป็นเหมือนของเล่น เป็นเหมือนอะไรแบบว่าดูแบบโอ้โห พริ้งพราว ดูแบบว่าเป็นความฝัน เป็นวัยเด็กอะไรเงี้ย แล้วพอเรามาดูนะ เบอร์ สามสิบสี่ ความหมายของเขาคืออะไร คือเราจะต้องใช้ไพ่ชุดนี้อาจจะแตกต่างจากไพ่ชุดอื่นๆ ตรงที่ว่ามันไม่มีคำพูดไม่มี topic อยู่บนหน้าไพ่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดมามันก็ต้องใช้การจินตนาการละ เห็นไหมครับ ไพ่แต่ละชุดไม่ใช่ว่าคุณจะอ่านได้เหมือนกันนะครับ เบอร์ สามสิบสี่ เขาคืออะไรครับ breaking free chasing a dream นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าเป็นไปได้ที่แบบว่า โอ้โห breaking free นะ แล้วก็อาจจะแบบว่าไปแบบว่าความฟรีของคุณไม่มีแล้ว คุณจะต้องแบบเนี่ย เพราะว่าอะไร ลูกแก้วมันระเบิด ม้ามันวิ่งขึ้นนะครับ จากม้าที่เคยอยู่ในลูกแก้วตรงนี้นะ ที่ใครมีเคยมีสะสม แก้วมันระเบิดออก ม้าจริงมันวิ่งขึ้นออกมา ใช่ไหม มันคือ breaking free แล้วก็ chasing dream นะครับ เพราะฉะนั้นทำความฝันให้เป็นจริงอะไรแบบนี้ได้ไหม ได้นะครับผม อันนี้ช่วยกันมองอะไรเงี้ย เบอร์สี่นะครับ เบอร์หกนะครับ เบอร์สามสิบแปดดูรันทดนิดหนึ่งนะครับ ไพ่จะไม่ได้ออกมาเป็นแบบว่าแนวแบบว่าสร้างสรรค์แบบจะลงใจนะครับ แต่อาจจะออกมาในสถานการณ์แบบอะไรเงี้ยนะครับ สามสิบเจ็ด นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราเอาเบอร์ต่อไปเบอร์ที่ ยี่สิบสาม ถามปัญหาเกี่ยวกับโควิดดีกว่า สถานการณ์โควิดบ้านเราเป็นอย่างไร ยี่สิบเก้า โอ้โห ดูแบบพญามาร Devil นะยี่สิบสาม โควิดบ้านเราเป็นอย่างไรนะครับ นี่พอมาอย่างนี้คือ หนึ่ง คือต้อง balancing แล้วล่ะ ใช่ไหมมีม้า มีม้า มีไข่ของนกอยู่บนแขน มันก็ต้อง balancing มีต้นไม้อยู่ที่หลัง นั่นคือการเจริญงอกงาม คือเหมือนกับแผนที่อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ ใช่ไหมครับ แต่มันมีแสงสว่างที่ลอดออกมาจากข้างหน้านะ แสดงว่าคือไพ่ใบนี้เหมือน Temperance เลย ถ้าตีความนะ มันคล้ายๆ Temperance ไหมถ้าใครมีความรู้สึกแบบนั้น คุณเอาไข่ไปวางไว้ไข่สองลูกปกติไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ ไข่สองลูกไปวางไว้บนแขน คุณต้อง balancing คุณต้องอดทน คุณต้องเกร็งกล้ามเนื้อใช่ไหมคุณต้องโยคะนู่นนี่นั่นเนาะมีม้าม้าขาวคืออะไรพระเอกขี่ม้าขาวเหรอกำลังมองอยู่เนาะหรือนางกำลังเดินจากน้ำขึ้นไปบนบกเพื่อไปขี่ม้าใช่ป่ะอ่าแล้วมีแสงสว่างอยู่ข้างหน้านะครับ มีต้นไม้ข้างหลังคืออะไร คือแบบโอ้โห กิ่งก้านสาขาความอดทน มองเหมือน Temperance เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันพอเราทำนายได้อย่างเงี้ยปุ๊บเห็นไหมเราก็ทำนายเกี่ยวกับเรื่องของโควิด เราก็ไปดูซิหมายเลข ยี่สิบสาม เขาเขียนว่าอะไร providing shelter นะครับผมก็คือจะต้องสร้างเกาะให้ตัวเองละนะ home is the shelter from storm นะ or source of the storm เห็นไหมเมื่อกี้เราพูดถึงโควิดเขาบอกอะไรเขาตอบออกมาเลยว่าอยู่กับบ้าน เพราะว่าบ้านคุณคือ shelter คือคือ shelter ที่ดีที่สุดคือที่ป้องกันใช่ป่ะหลุมหลบภัยที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณในภาวะที่ storm storm คืออะไร คือพายุแห่งโควิด โอ้ จบไหมอ่ะ สวยป่ะ สวยนะ อ่า อันนี้แม่เลี้ยงใจร้ายใช่ไหมเคยดูใช่ไหมแม่เลี้ยงที่แบบเลี้ยงเด็กเนาะแล้วก็จมูกยาวๆนะครับ ใบที่สิบห้าใบที่อะไรนะ ใบที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือการอ่านไพ่ของชุดนี้ เราดูไพ่ผมรีวิวไพ่ไปเรื่อยๆ คุณจะเห็นว่าสไตล์การอ่านไพ่แต่ละชุดไม่เหมือนกันนะครับ ไม่มีมีแต่ภาพเนาะโอ้โหนะลำบึกนะครับยี่สิบแปดนะครับ ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ขานเลขไว้ให้ก่อนนะครับ สี่สิบเก้า สามสิบหก นี่ สามสิบหก นี่คือถูกผูกมัดแน่นอนนะครับ ประมาณนี้เลขที่ สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า แล้วก็ไปดูกันครับ เลขที่ สิบแปด นะครับ เลขที่ สามสิบสาม อ่า นางระบำนั่งเล่นนะครับ ประมาณนี้เลขที่ ห้า ต้องมีการเดินทางแน่นอน แบบนี้โวยากแน่นอนนะครับ ประมาณนี้เนาะ สี่สิบสาม นั่งอยู่กับบ้านนะครับ หมายเลขแปด มาผู้ชาย อันนี้น่าจะ Emperor ได้นะครับ สิบสอง อันนี้ดูเหมือนการ judgment ไหมดูเหมือน the death ดูเหมือน judgment ไหมได้อยู่นะ อันนี้เหมือนอะไรครับ บายนี่เหมือนกับสองคาถาสองดาบสองดาบแปดดาบ อ่าเนาะคุณก็ทำนายแบบนี้หรือ Devil ได้ไหมใช่ป่ะ เออเนาะสองดาบแปดดาบ Devil นะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ The World ได้ไหมหรืออันนี้คือไพ่ที่เรียกว่าเก้าดาบได้ไหมหรือว่าสี่ดาบได้ไหมประมาณนี้นะครับ พอเรารู้ความหมายของไพ่ที่เป็น major ง่ายหรือยังอ่าเนาะเราก็มาเทียบกันนะครับ ถ้าเราไม่รู้อะไรเรามีเรารู้จากไพ่ชุดอื่น สามสิบเก้า ดูนกแบบว่าดูมีอิสระใช่ไหม Star ได้ไหมเป็น Star ได้ไหมเป็น Sun ได้ไหมแบบเนี้ยได้ไหมครับ ได้เนาะหรือ Moon ได้ไหมจินตนาการไปนะครับ สี่สิบสี่ นะครับ หงเหินเนาะตัวนี้แบบหงอยู่มากมายเลย อันนี้จะเป็นอะไรดีอะเจ็ดถ้วยได้ไหมประมาณนี้หรือว่าพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเก้าถ้วยเก้าคทาได้ไหมได้อยู่นะ ประมาณนี้นะอ่านี่เล่นหมากล้อมนี่ต้องเป็นพวกสามคทาแปดแปดเหรียญสามคทาสี่เหรียญประมาณนี้ได้ไหมครับ คือการคิดกลยุทธ์ประมาณนี้นะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือแบบว่าหมายเลขหนึ่งเนาะเอออาบน้ำ The Fool ได้ไหมใช่ป่ะอาบน้ำแล้วใครเขามาแอบมองเราไหมแต่ว่ามีนกพิราบอยู่เนาะใบที่หนึ่งอ่ะเราลองมาดูซิใบที่หนึ่งเนี่ยความหมายของเขาคืออะไรจริงๆแล้ว ใบที่หนึ่งนี่ไง the new beginning released from the past the Fool ชัดๆนะครับเห็นไหมง่ายไหมครับ เวลารีวิวไพ่นะครับ อาจจะแบบว่าเออมันคือคุณมีวิธีการที่จะดูไพ่ใช้จินตนาการแล้วบวกกับความรู้เดิมนะครับสิบเก้านั่งทุกข์นั่งเสียใจสี่ถ้วยได้ไหมประมาณนี้นะสี่ถ้วยหกถ้วยได้ไหมครับ ได้เนาะนี่นาฬิกาเนาะการเดินทางของนาฬิกาการเดินทางของเวลานะครับ ก็เอ๊จะเปรียบเทียบกับอะไรดีอะเออแปดถ้วยดีไหมเอออะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าการที่อดทนได้ไหม Temperance ได้ไหมอ่ะดูซิเบอร์สี่สิบเขาจะหมายถึงอะไรนะครับ เบอร์สี่สิบเขามีนาฬิกาทรายมันต้องมีเรื่องของข้อกำหนดกฎเกณฑ์เข้ามาละ นี่ไง time และ life นะครับ แน่นอนเลยนะครับ พูดถึง time พูดถึง life นะครับ พูดถึงชีวิต พูดถึง time นะครับ เวลา time is a figure eight นะครับ at is the center of the city of the deja vu โอ้พูดถึง deja vu ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะอืม สวยนะ ผมว่าไพ่สามารถสร้างจินตนาการให้คุณได้ สี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ่า อันนี้คล้ายๆอันนั้นเลยเนาะ อืม ที่มีหน้าผากอะนะครับ เอ่อ พูดถึงอะไร คนที่เลี้ยง คนที่ช่วยแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ อืม ประมาณนี้ได้ไหมนะ หรือว่านักประดิษฐ์นะครับ อันนี้ สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด กับ ยี่สิบห้า พอๆกับ Magician เลยนะครับ สองใบนี้คล้ายๆ Magician Alchemist ได้ไหม ได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ สามสิบเอ็ด ครับ อ่า มาดามคูโซ่ไหม มีกุญแจเปิดไขปัญหาต่างๆนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ นี่เลยครับ เหมือน Devil เหมือน Hangman นะ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการดูภาพที่ไม่มีหัวข้อ แล้วเราลองใช้จินตนาการนะครับ แล้วเราจะรู้ว่า เฮ้ย เราก็ทำนายได้นะ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งมาใหม่ๆนะครับ ลองดูไพ่แล้วค่อยๆศึกษาไปแต่ละชุดเนี่ยเขาใช้ยังไงนะครับ ก็นำเสนอของคนนี้ครับ CiroMarchetti ครับ ผมมีสักชุดก็ดีนะครับ สวัสดีครับ